ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Slime Memory Isekai ด้วยนะครับ วันนี้เรามาขึ้นหมวดใหม่ก็คือต่อจากคลิปที่แล้วก็คือพอเราผ่านหมวดของ Speed Battle มันจะต่อด้วยเอ่อ Turbo Battle เพื่อเข้าไปเก็บเอ่อ quest ย่อย เพราะว่าอย่างคลิปก่อนหน้าผมได้ลงวิธีผ่านของเอ่อ quest ไอ้ Turbo Battle ไปแล้ว อันนี้จะเป็น quest ย่อยในส่วนของอ่าทีมทีม quest ย่อย อันนี้ผมผ่านไปแล้วนะ มันมันมันจะมี mission ของไอ้ quest ย่อยอยู่ที่เป็นตัวของเอ่อ Turbo Battle ที่ให้ใส่ตัวละครเอ่อให้ใช้เป็นตัวละครที่มีธาตุมืด อ่ะ อันนี้จะเริ่มจากธาตุมืดก่อนนะ สามตัว อันแรกเราผ่านไปแล้วด้วยกันผ่านด้วยตัวละครธาตุไฟอะเนาะ มันอันแรกก็คือวิธีผ่านแบบง่ายๆเลย ก็คือใช้ทีมไฟ อันที่สองจะเป็นการใช้ตัวละครติดตัวละครธาตุมืดสามตัวเข้าไปด้วย อ่านี่ ผมผ่านไปแล้ว quest ผมผ่านหมดแล้วนะ อ่านี่ ตัวละครไฟเราผ่านไปแล้ว อันแรกจากคลิปคลิปก่อน ต่อต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของธาตุมืด แล้วเดี๋ยวมันจะเหลืออีกอันหนึ่งเป็นธาตุน้ำ ก็เดี๋ยวธาตุน้ำเป็นคลิปหน้า คลิปนี้เป็นธาตุมืดก่อนแล้วกัน อ่ะ มาดูกัน ก็เราจะเข้ามาในส่วนของ Turbo Battle อ่ะ ผ่านครั้งแรกก็จะได้ไอตั๋ว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อี เอ็กซ์ อ่ะ วิธีการจัดตัว เราจะใช้เหมือนเดิม ก็คือยังคงเป็น วิโอเล่และกีเหมือนเดิม ก็คือเป็นตัวแบกของเราเลย สองตัวนี้จะเป็น key หลักในการผ่าน Turbo Battle นะ รวมถึงตัวโทวะด้วย สามตัวแล้วกัน อ่ะ สองตัวกับหนึ่ง Protect ที่เป็น key หลักในการแบกให้ผ่าน เพราะว่าตัวที่เหลือจะเป็นตัวที่เราใส่มาประกอบให้ครบ เอ่อ quest เฉยๆ key สำคัญของสามตัวนี้ก็ยังคงเป็นแบบเดิม ในส่วนของกีคิมสัน ตัวออกตาแกรมจำเป็นจะต้อง fuse skill นี้ขึ้นมานะ เพื่อให้เปลี่ยน soul ของตัวธาตุไฟทั้งหมดเป็น soul เหลืองได้ เป็น soul ส้มอ่ะ อืม ส่วนตัวของวิโอเล่เราต้องเอาทำ fuse skill นี้ขึ้นมาเพื่อให้ได้ Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาตรงนี้สอง turn แล้วก็ได้ในส่วนของการ stack ให้แรงให้ stack ไฟให้มัน burn แรงขึ้น อ่ะ มันสามารถทับกันได้นะ stack ทับกันได้ ไอ้ไฟเนี่ย ประมาณนี้ ตัวที่เราจะต้อง fuse skill มามีอยู่แค่สองตัวคือตัวของกีคิมสัน ออกสแกมเบเซอร์ ตัวนี้ ตัวอีกอันอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของวิโอเล่ตรงนี้นะ สองตัวมันจะมีอยู่สองตัวที่เราจำเป็นจะต้อง fuse skill มา บังคับเลยว่าต้อง fuse skill มา ไม่งั้นมันจะผ่านยากมาก เหมือนคลิปที่แล้วที่เป็นทีมทีมไฟอะนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นกัน
遊びの時間だね。
ไอตัวธาตุมืดอันเนี้ยเราใส่มาเป็นตัวประกอบเฉยๆก็ได้นะ เพราะว่าเราแทบจะไม่ได้ใช้ในการโจมตีเลย อาจจะมี อ่า เอา skill มาใช้เพิ่มความแรงบ้าง อย่างตัวของของมิลิมมืดหนึ่งปีเนี้ย อันเนี้ยเรายังหยิบมาได้ได้ใช้ไอ้เพิ่มความสามารถของเพิ่มการเพิ่ม ulti อยู่สักหน่อยหนึ่งบางที จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ อ่ะ วิธีเล่น เข้าสู่ turn ที่หนึ่ง เราจะ อืม เราจะส่งตัวของวีโอเล่ลงมา ตรงในส่วนของตัวเดียโบปึ๊บ
見てらんないね。
ทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนด้วยการเปลี่ยนโซตัวละครธาตุไฟทั้งหมดให้เป็นสีส้ม อ่ะ ตรงมันก็จะตำแหน่งตรงพอดีเลยเห็นไหม เราก็จะเริ่มตีเหมือนกันเลย มันก็จะหกลูกพอดี อ่ะ เราจะใช้วิโอเล่ในการแบกอะนะ อ่า มาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อืม เดี๋ยวเราจะเอากีออกแล้วกัน
わらわに任せて下がっておれ。
อ่ะ แล้วเราก็กด buff ของวิโอเล่กอะไป burn แล้วก็เพิ่ม damage อันนี้โซมันมาไม่ค่อยดีนะ เพราะมันไม่ได้ลงของวิโอเล่เลยอะ เราจะเพิ่มเกรด ulti สักนิดนึง จริงๆก็ไม่ต้องกดก็ได้นะของตัวลูมินัสนี่ผมเสริมไปเฉยๆ เพราะว่า เพราะว่าตัววิโอเล่เราไม่มีโซเลยเห็นไหม จริงๆโซมันก็มาไม่ค่อยดีแหละ จริงๆมันต้องให้เป็นของวิโอเล่นะ เพื่อเก็บเกรดสอง สองหลอดอ่ะ มันจะได้เล่นง่าย อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูก่อนว่าผ่านไหม อืม พอมาเป็นอย่างนี้นะ เราก็จะ เราสามารถทำอะไรได้มั่ง เราสามารถเอาลงแทนมิลิมเพื่อเปลี่ยนโซให้ได้ เราควรจะเปลี่ยนโซเป็นของวิโอเล่นะ เพราะว่า วิโอเล่เราไม่ได้เก็บหลอด ulti เลย อืม อ่ะ ตีเลยแล้วกัน น่าจะได้สักหลอดหนึ่ง อ่ะ โอเค มาเธอสุดท้ายจากนั้นเราจะทำการลงละ อืม เราจะส่งมิลิมลงมาแทนตัวของ เดี๋ยวเราส่งกีลงมาแทนตัวของลูมินัส ส่งเดียโบลงมาแทน ไอส่งมิลิมลงมาแทนเดียโบ อ่ะ ได้ประมาณนี้ กดโปรเทคเลย น่าจะตายอยู่นะ อ่ะ แล้วก็เพิ่ม ulti เพิ่มโซคอมโบไป อันนี้ อันนี้ยังพอมิลิมพอได้ใช้ จริงๆมันจะต้องเป็นตัวของวิโอเล่นะที่ ulti สองหลอด แต่อันนี้ก็น่าจะผ่านแหละ อ่ะ เพิ่ม stack ไปสักอีก stack หนึ่ง อืม พอยมันเหลือเนาะ อ่ะ กดๆไป พอยมันเหลือก็ทับๆไปแล้วกัน อ่ะ แล้วก็เริ่มซัม damage เลยแล้วกัน
やるじゃないの。私をやるじゃないの。やるじゃないの。一番先。
อ่ะ จริงๆ ถ้ามันเป็นวิโอเล่สองหลอดอ่ะ มันน่าจะตายเลย อันนี้พอดีลูกแก้วใน turn ที่สองเราอะตอนที่เราเล่น turn ที่สองอะมันมาเป็นของมิลิมหมดเลยไงมันก็เลยไม่ตายอะแต่มันมันก็น่าจะตายใน turn สุดท้ายนี่แหละ เราก็ อ่า ตีไปเลยอ่ะเปลี่ยนลูกแก้วให้หน่อยตีไปเลยเพราะมันติด stack damage ไฟอยู่ยังไงเดี๋ยวมันก็โดนเผาตาย
やるじゃないの。
นะเห็นไหมตายอยู่ดีสุดท้ายก็ตายอยู่ดี
私の
อ่ะเดี๋ยวจะแถมใน turn ที่เป็นของ วิโอเล่สองหลอดแล้วกันนะอ่ะเล่นให้ดูอีกเกมหนึ่ง ว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าวิโอเล่มันสองหลอดอะ โดยปกติมันจำเป็นจะต้องเป็นวิโอเล่สองหลอดแทนตัวของมิลิมนะถ้าลูกแก้วมันไม่ได้มาแย่แบบเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นการแก้สถานการณ์อย่างหนึ่งก็คือลองใช้ดูว่ามันสามารถผ่านได้ไหมอันนี้ไอ้รอบที่แล้วจะเป็นการของเอ่อการที่ตัวมิลิมเป็นตัวทำ damage ซึ่ง ผม fuse skill มาด้วยไงเผื่อเพื่อนๆไม่ได้ fuse skill นี้มา มันอาจจะแรงไม่เท่า จนปิดไม่ได้อ่ะเราจะมาดูกันในส่วนของตัวที่ ในกรณีที่วิโอเล่เป็นตัว damage แทน อ่ะ
見てらんないね。
ทำเหมือนเดิมเลย ลงมาเปลี่ยนลูกแก้ว เราจะพยายามให้มันเป็นในส่วนของไอ้นี่นะ ลูกใน turn ที่สองอ่ะให้มันเป็นลูกแก้วของวิโอเล่อ่ะ เพื่อขึ้นเกรด ulti สองหลอดให้ได้ แล้วมันจะเล่นง่ายเพราะว่าวิโอเล่เป็นตัวแบกของเรา โอ้ ก็ยังคงมาแบบเดิม อืม อืม ถ้ามาแบบนี้เราจะ ส่งเดียโบลงมาเลย แล้วก็ เอาลูมินัสลงมาแทนเพราะว่าเราจะเปลี่ยน ให้เป็นของวิโอเล่ แล้วเราจะกด Protect อ่ะแล้วก็เร่ง อ่ะเราจะไม่เร่งเกรดแล้วกันเราจะเร่ง ulti แทน อันนี้ผมกดแถมไปนะจริงๆไม่ต้องกดก็ได้นะของลูมินัสอ่ะ นี่กดแถมแถมไป พอ skill มันเหลือก็กดกดได้
命令する。
อ่ะวิโอเล่สองหลอดแล้วเห็นไหม เราจะพยายามทำให้วิโอตัวของวิโอเล่มันเป็นสองหลอดให้ได้ ตัวเดียโบมันมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อเอาตัวที่ damage สูงเอาเอา soul ของตัวเองอะเปลี่ยนไปเป็นตัว damage ตัวที่ damage มากที่สุด ก็เมื่อกี้ที่ผมเปลี่ยนเอาเดียโบแทนมิลิม เพราะว่ามิลิมมัน damage เยอะกว่าตัววิโอเล่ก็เลย ต้องเอามิลิมออกเพื่อให้มันส่งไปไปโซนส่งไปของตัววิโอเล่อ่ะประมาณนี้ turn ที่สามเราจะ อืม เราส่งกีลงมาแล้ว ส่งกีลงมาแทน อ่ะ แล้วก็ เอาตัวมิลิมลงมาแทนลูมินัส ขอดูก่อน โซมันมาเป็นอย่างนี้ เราก็เปลี่ยนลูกแก้วแล้วกันอะ แล้วก็อันติเลย
消えない。やるじゃない。
เห็นไหมมันแรงไหมสองหลอด มันจะได้ประมาณนี้เลย ตัวของวิโอเล่ เดี๋ยวเราจะหวังพึ่ง stack burn เอา เพราะไฟมันเผาแรงนะ นี่แค่ stack แรกนะ นี่เห็นไหมหมื่นกว่าเลย turn ที่สองเราจะให้มัน burn เหมือนเดิม อ่ะ มันยังมี stack อยู่ เราก็จะทำการ กด protect ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ burn ไป buff ของตัววิโอเล่หมดยังที่เพิ่ม เพิ่ม crit rate อ่ะยังอยู่ เราก็ไม่ต้องกด อ่า buff มันยังอยู่เนี่ย crit rate ร้อยเพียนร้อยไม่ต้องกด เอ่อ เปลี่ยน soul ก็ได้นะ เพราะเราเอา stack เราไม่จำเป็นต้องเพิ่ม ulti อ่ะ point มันเหลือ เอาให้แรงขึ้นแล้วก็เอาพอเราเพิ่ม attack ไปสักหน่อยนึง
わらわに任せて下がっておれ。
อ่ะ จริงๆไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะ อันนี้เอาให้ดูเลยว่าให้มันตายให้มันตายชัวร์ๆ ยังไงมันก็ตายอยู่แล้ว อืม ต่อให้เรา ulti ไม่ตายยังไงมันก็โดนเผาตาย นี่ก็เป็นวิธีผ่านของทีมมืด ทั้งสองแบบ กรณีที่ อันอย่างแบบแรกคือกรณีที่ตัวของ วิโอเล่มัน มันไม่ได้เก็บลูกแก้ว ulti อะนะ อันนั้นคือการที่โซมันมาแย่ แต่เราสามารถแก้เกมได้โดยที่มิลิมันแรงพอที่จะ ทำ damage ส่วนอันนี้ก็คือ อันนี้ที่ก็คือที่จะมาโชว์นั่นแหละ ก็คือตัวของวิโอเล่เป็น damage หลัก ประมาณนี้ อย่างทีมแรกก็คือเป็นการที่เราพลิกแพลงเกมขึ้นมา ปรับเปลี่ยน ก็จะประมาณนี้วิธีผ่านธาตุมืด ว่าไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นของทีม ทีมไฟเหมือนเดิม แต่ เราจะเปลี่ยนตัวเป็นตัวละครธาตุน้ำแทน นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย ถ้าชอบคลิปนี้นะ แล้วก็ ถ้ามีข้อมูล ข่าวสารอะไรจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ แล้วก็ ถ้ามีคำถาม อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม มีลิงก์ Discord แปะอยู่ใต้ description อยู่ข้างล่าง ก็ฝากกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ